สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 14 กันก่อนนะคะ วันที่ 14 เนาะ วันที่ 14 นอยเฉพาะกิจออก 349 นะคะ 349 น้องหวึงก็ไม่มีเนาะ เพราะว่าให้วิ่งรูดที่ 3 นะคะ ให้เด่นที่ 3 กับ 7 เนาะ 2 4 หลุดนะคะ พิเศษบน 251 หลุด ล่าง 06 พี่น้องจ้า 6006 ออกตัวเดียวกันเนาะ VIP บนออก 035 3 มานะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ 3 มานะคะ 35 เข้าตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 76 เนาะ ก็มาเฉพาะเด่นเนาะที่น้องหวึงให้ไปนะคะ ส่วนตัวเจาะน้องหวึงไม่มีนะคะ วันนี้เข้าคู่เดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าตรงๆตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามสูตร1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เกือบบลอดเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกน้องหวึง ลุ้น3มาไหมเนาะ3ก็ยังดีเนาะยังมาให้คู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าดีกว่าหลุดเลยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาตามกันของวันที่15นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่15นะคะ วันที่15กันยายน2564นะคะ ฮานอย สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะพี่จ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึงก็จะให้เด่นที่9กับ5นะคะเด่นที่9กับ5วิ่งรูดที่9นะคะใจหนึ่งก็ชอบ8ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แต่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะ คำนวณออกมาได้แบบนี้นะคะ9ก็จะมี90 91 92 93 94 95 ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์บอกน้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ มี 96 97 98 แล้วก็ 99 นะคะ มาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะ พี่น้องจ๋าหรือพี่ๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ สำหรับ 9 ที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าก็คือ 91 94 97 แล้วก็ 99 นะคะ พี่น้องจ๋า 95 นะคะ ชื่นชอบตัวไหนสามารถจดได้แคปได้นะคะ หรือว่าจะรูดไปเลยได้นะคะ พี่น้องจ๋า เห็นชัดๆเนาะเอาตัวใหญ่ๆเลย ก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คนนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ